สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาอยู่ในสวนกันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ก็คือเฮาจะมาเพิ่มรายได้ให้ครอบครัวกันค่ะ โดยการเก็บผักในสวนของเฮานั้นไปขาย นั่นก็คือโหระพาแล้วก็ใบชะพูหรือผักอีเลิศบ้านเฮานั่นเองค่ะ ใบโหระพานี่ก็คือสวยมากเลยนะคะ ไม่ได้มีแค่จุ่มนี้นะคะ มีริมคลองก็มีนะคะ จุ่มริมคลองค่ะ เราเก็บเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปทำการเพาะพันธุ์ต่อค่ะ อันนี้ก็คือเรากำลังเก็บแล้วก็จะเอาไปขายแล้วนะคะทุกคน นี่สวยไหมคะ มีต้นบักนัดด้วยนะคะ เห็นต้นบักนัดไหม ใกล้จะได้กินหน่วยแล้วจ้า อันนี้ก็คือเมล็ดผัก ที่เราจะทำการปลูกกันนะคะ ได้แก่มะเขือม่วง มะเขืออ่อนแอ แล้วก็มะเขือไข่เต่าค่ะ วิธีของพ่อนะคะก็คือพ่อจะทำการเอาเมล็ดผักนะคะ ที่จะเอาไปปลูกเนาะ เอามาแช่น้ำไว้ก่อน พ่อบอกว่าการที่เอาเมล็ดผักมาแช่น้ำนะคะ จะทำให้เมล็ดผักมันพอง แล้วมันก็จะขึ้นง่ายนะคะ เกิดง่าย เกิดเร็วนะคะ แล้วก็มันจะทำให้เมล็ดไม่เน่าด้วยนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือมันไม่เน่าค่ะ เมล็ดมันไม่เน่า เมล็ดที่เราลงไปปลูกไปในดินนะคะ มันจะทำให้เมล็ดไม่เน่า แล้วก็แตกหน่อไวมาก แตกต้นไวมากนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีของพ่อนะคะ เราไม่ได้ใช้สารใช้ปุ๋ยใช้อะไรเร่งมันนะคะ เราแค่เราปล่อยมันไปแบบเกิดธรรมชาติเลยนะคะ นี่มะเขืออ่อนแอนะคะ ก็คือมะเขือเปราะนะคะ ทุกคนอย่าสงสัยนะคะ ว่ามะเขืออ่อนแอนั้นคืออะไร เฉลยให้แล้วนะคะ มันเป็นมะเขือเปราะนะคะ แล้วเราก็จะเอาโหระพาไปลงด้วยนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ ผักใบชะพู แล้วก็โหระพาที่เราจะเอาไปขายกันวันนี้ก็วางข้างๆกันเลย สวยจริงๆนะคะ สวยมากงามมาก สวยงามมากค่ะ ผักที่เราจะเตรียมไป มะเขือไข่เต่า นี่มะเขือไข่เต่า มะเขือม่วง ตามไปด้วยใบโหระพานะคะ นี่ใบโหระพา อันนี้ก็คือแช่น้ำไว้อยู่นะคะ จะแช่น้ำไว้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะคะ พ่อบอกว่าอันนี้ก็คือวุ่นวายมากเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเตรียมตัว เตรียมที่นะคะ เตรียมที่ในสวน หาที่ว่างในสวนเพื่อลงเมล็ดผักที่เราทำการแช่น้ำไปเมื่อตะกี้นี้นะคะ นี่บรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ คุณปู่ก็คือถอนหญ้าอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือนี่ใบชะพลูที่เราจะเอามาขยายพันธุ์นะคะ เราจะเอาตรงที่มันมีรากนะคะ นี่ โอ้ นี่ไงคะ เรากำลังขุดขยายพันธุ์แล้วค่ะ ต้องขออภัยในความชิดนอนด้วยนะคะ เพราะว่าตื่นมาแล้วก็เข้าสวนเลยค่ะ นี่ พอเสร็จแล้วหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราไม่ได้ขุดลึกนะคะ ขุดแค่ให้ต้นมันพอลงไปในดินได้ แล้วก็ฝังกลบแค่นั้นเองนะคะ เราไม่ได้ทำการขุดลึกหรืออะไรเลยนะคะ แค่แบบเหมือนง่ายๆอะค่ะ แค่ง่ายๆ แล้วก็ปล่อยมันเกิดตามธรรมชาติมัน อันนี้ก็คือสิ่งที่เราเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือรอเวลาให้พืชที่เราแช่น้ำไว้มันได้ที่ แล้วก็เอามาลงได้เลยค่ะ